พร้อมโอน
พี่แจ๊กอะกดผิดทุกรอบเลยที่ขึ้นสเปซมา
แล้วยาวยันตี
พี่แจ๊คมาไม่เคยได้ลงเลย
ไม่ถึงพรุ่งนี้มีงาน
อย่าพูดกันลางว่าตีสี่
ใช่พรุ่งนี้เรามีถ่ายงานกันใช่ไหมมัม
พรุ่งนี้มีงาน
พรุ่งนี้หนูก็ต้องตื่นเช้านะ
พรุ่งนี้มีธุระเหมือนกัน
ทุกคนเราจะสเปซกันถึงกี่โมงเหรอ
ตีหนึ่งครึ่งพอ
เดี๋ยวจะ ฉันจะไปแล้ว น้องเยาเต่าน้องเยาเต่าได้เงินอีก
พี่เอา
ว่า
123 บาทด้วย
123 บาทไหนอะ
นี่ไงเห็นคนโอน
อ๋อเพลงอะไรนะ
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
40 km/hr เขาบอกแบบนี้
ใช่ เพลงอะไรวะรอ W8
เหรอ
เออ นี่คือเพลง 40 km/hr
ขอบคุณนะ โอเค เราโดนลุมหยิกแล้วแหละ
อ่ะ เดี๋ยวลองแล้ว
ทำหน้าเหมือนในดิสเราเอง
เส้นผมมันพลิ้วสวย เหลือบตาสะท้อนแสงไฟมันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงใหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจจะเกิดอะไร แต่จะชวนเธอไปที่ที่ซึ่งขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร จะเกินไปไหม เธอจะกุมมือเธอไว้แนบกาย ถ้าไม่เร็วไปนักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน ได้
แปะแปะแปะ สุดยอดหูเคลือบทองเคลือบเพชร
วิบวิววิบวิววิบวิว
อิ๊ว
ทำได้เพียง
ทำแต่ แสงเก่งจังเลยเด็กของมี
จริงๆวิบวิววิบวิววิบวิว
อุ๊ย
ก็บอกว่านางฟ้าของมัม
จริง
เก่งจังเลยค่ะ
มี่
เก่งที่สุดเลยเก่งจนน่ากลัวไปหมดเลย
จริง
วิบวิววิบวิววิบวิว
ถ้าหนูได้ไปร้องบนเวทีนะต้องปังเวอร์
วิบวิววิบวิว
จริง
ปวดหัวจัง
เอ้า
วันก่อนเจอลูกค้าลาซาด้าด้วยเออหรือเมา
เอ้า
เราไป
ในนี้
ใคร
เรา
เลยหรือ
เราไปมาเออพูดได้พูดได้ลูกค้าลาซาด้าชมหนูด้วย
ไปเจอได้ไง
เจอพี่เจอลูกค้าท่านหนึ่งเป็นผู้ชายแต่เขาดูหลังบ้านเขาไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นแก๊งผู้หญิงอ่ะเป็นผู้ชายใส่แว่นคือวิจักวันนั้น วัน press day ของ cinema ใช่ป่ะแล้วก็เหมือนแบบ เออมันก็แบบรู้จักกันอะไรเงี้ยลูกค้าก็มาลูกค้าก็ชมแบบน้องสมาร์ทน้องสมาร์ทแสนดี
อื
จริง
ม
ก็ เด็กดีไง ดี
อะไรนะคะ
รับบทเป็นเด็กดี
เขาบอกว่าน้องสมาร์ทเก่ง
เก่ง
เขาบอกว่าเป็นคนเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนที่แบบเหมือนแบบ
เก่ง
success ที่สุดในการแบบออกรายการ Survivor คนหนึ่ง
วู้
อืม
วู้
ว้าว
เขาชมแบบ
อืม
ปัง
น่ารักจัง
อืม
จริง
เขาก็ชมแหละคือหมายว่าเขาเป็นคนเก็บยอด stat ทั้งหมดอะไรเงี้ยแบบดูทวิตดู
อ๋อ
นู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นเขาก็เลยแบบเออแบบสมาร์ทแบบยอดทุกอย่างมันน่ารักยอดดีแฟนคลับทุกคนก็ support
อืมใช
แต่วันที่
่
เย้
11ไม่ได้ไปนะคะ ดิฉันเช็คคิวตัวเองผิดขออภัย ทุกท่าน
เสียดาย
ตายแน่
ฉันเช็คคิวผิดเองวันที่11ไม่ว่างไม่ว่างแบบไม่ว่างจริงๆอ่ะ
ไม่ไปด้วยคนค่ะ
เออมันก็เลยไปไม่ได้
อิงกี้ไปหรือเปล่า
ๆไม่ไป
อิงกี้ไปหรือเปล่า
ไม่ไป
อิงกี้ก็ไม่ไป
อืมสมาร์ทไปปะ
หึไม่ไปไม่ไป
อ๋อเออใครไป
ไปไปไหมอ่ะ
โอเคไม่มีใครไปเลย
ไปเหรอ เออ
ได้สิเราเปลี่ยนจากไปเป็นโอนเงินไปอย่างเดียวไหมล่ะ
<laughs>
พูดเล่นอะไม่ได้
ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานนะคะกับ เด็กชายแล้วก็เพื่อนของเด็กชาย
ทุกคนไม่ต้องคาดหวังเลยว่าอิงกี้จะทำอะไรเพราะว่าอิงกี้จะหายไปอยู่ในเก้าอี้แล้วก็นอน มันเช้ามากมากเลยเช้าเกิน เช้าแบบรับไม่ไหวอ่ะ
นัดกี่โมงนะ7ป่ะ
เจ็ด
ใช่แต่ว่าคือหนูต้องไปถึงก่อนแล้วพี่แต๊กคิดสภาพว่าหนูต้องตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่กี่โมง
เด็กชายมันไม่ตื่นแน่
เดี๋ยวไปนอนด้วย
จริงเหรอ
เอ้ย ไม่เดี๋ยวดูก่อน
ๆเด็กชายมันต้องไม่ตื่นแน่
เฮ้ยตื่น
ไม่ไหวอ่ะเช้าเวอร์อ่ะเช้าเกินอ่ะ
ๆโอ้ เดือนหน้าน่าจะมีงานที่ได้เจอกันได้นะเดี๋ยวจะพางานสมาร์ทไปออกงาน
เอ
ทำไมพี่แจ๊คง่วง
อ
เย่เย่
นอนจังเลย
มีนาใช่ไหม
ได้
ที่เราคุยที่หนูบอกว่าอยากไปใช่ไหม
พี่แจ๊คหาย
ใช่ น่าจะไปได้
อ๋อ
พี่แตกง่วงนอนแน่เลยพี่แตกพูดไปหาวไปฮ่าฮ่า
อืมเก็บของทั้งวันเลยอ่ะเหนื่อยอะ ตื่นมาแบบงงๆโดนคนตามงานหงุดหงิด
เออ โดนคนตามงานทั้งวันเลยหงุดหงิด
โอ้ยต้องตามงานคนทั้งวันเลยหงุดหงิด
เอาต้องรู้กันบ้างนะว่ามันเป็นวันเสาร์มันต้องเป็นวันพักผ่อน
เออต้องรู้กันบ้างนะว่ามันเป็นวันพักผ่อนอะมันวันเสาร์อะเข้าใจไหม
แต่ส่งงานให้ตั้งแต่วันอังคารนี่วันเสาร์ยังไม่ได้งานเลยนะคะ
คิดว่าได้ไปนะคะคิดว่าเดือนหน้าน่าจะได้ไปเดี๋ยวขอ recheck ทุกอย่างก่อนแล้วก็ จะพาเด็กชายไปออกงาน
สักหนึ่งแมตช์นะ
สังคม
ออกงานโชว์ตัว
ไปออกงานสังคม
แต่คงไม่ใช่แบบ
เอาแต่
ไม่ใช่แบบว่าไปเจอที่แบบที่ทุกคนจะได้เข้ามาใกล้ชิดขนาดนั้นอะ
เออน่าจะเป็นงาน เป็นงานใช่เป็นคนไม่ได้แบบไม่น่าจะเจอใกล้ชิดขนาดนั้นเพราะงานทอดกฐิน
ใช่ ทอดกฐินทอดผ้าป่า
ช่วงนี้ เดินสายบุญเยอะ
เป็นงานทอดกฐิน
ไม่ไม่เป็นไรเลยแค่แบบสมาร์ทมีงาน
ไปงานปิดทองฝังลูกนิมิต
เป็นงานแบบฝังลูกนิมิตแบบจะมาจะไปเต้นรำรอบโบสถ์สักสามรอบ
ไป
เยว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 
เลิศอะ
อืม
รถแห่หนึ่ง
เยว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 
มีคนบอกว่าพี่แต๊ก number one หนูรักพี่แต๊ก
อย่ารักเลยปวดหัว
พี่แต๊กหนูก็รักพี่แต๊ก
บางคือบ่นปวดหัวทุกวัน
ทุกวันนี้อยาก ทุกวันนี้อยากลาออกละค่ะ
หนูรักพี่แต๊ก
ใครอยากสมัครตำแหน่งนี้ขึ้นมาเลยค่ะจะลาออกแล้วค่ะ
อิงกี้ค่ะ
หนูรักพี่แต๊ก
เอาไปเลยเอาไปเลยค่ะจะลาออกแล้วค่ะ ยื่นใบลาออกแล้วนะคะน้อง
หา
น้องสมาร์ทน้องสมาร์ทขา
บายบาย
ไม่รับ ไม่รับจ้า
พี่แต่ยื่นใบลาออกแล้วนะคะ ให้ยื่นเถอะอยากยื่นแล้ว
แอดมินก็ยื่นไปแล้วนะ
ไม่รับจ้า
ขอยื่นใบลาออกได้ไหมคะ
หา ไม่รับสักคนจ้า
เอา
เซ็นอนุมัติให้หนูหน่อยหนูเหนื่อยแล้ว ท้อใจ
โอ้หาแน่เด้อ
จำ
เบอ
<laughs>
เบอร์โทรน้องได้บ่
ร์ของน้องได้บ่
งานบวชใช่เดี๋ยวปีเดือนหน้าสมาร์ทจะบวชบวชภาคฤดูร้อน
หา บวชอีก
ใช่เพราะหนูมีปัญหาเรื่องผมมัมจะพาหนูไปโกนผม
จร
ถามิจริง
งอยากเต้นหน้ารถแห่จะแย่แล้วพี่มาร์ท
ใช่อยากเต้นหน้านาค
แล้วแล้วมัมจะให้หนูโกนคิ้วด้วย จบจบ
ใช่
เลิกก่อน
เจ้าอาวาส
อืม
งั้นหนูจะไปสัก
จะได้เลิก
คืออยากไปงานบวชมา
คิ้ว
จะได้เลิก
นานแล้ว
จะได้เลิกเต้น TikTok สักทีลงคลิปเดียวไม่พอต้องลงสองคลิปสามคลิป
หา ไม่ใช่ ไม่ใช่คลิปเพลงนั้นน่ะคือหนูว่ากะจะลงแค่อันนั้นอันเดียวนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ
แฟนคลับทุกคนนะอยากเห็นแบบเต้นที่เห็นตัวด้วยหนูก็เลยเ
อืม
อ๋อ
ต้นอีกอันนึง
ใช่ค่ะพี่แต๊กแฟนคลับอยากเห็นแฟนคลับอยากเห็น
ขยัน ลูกมัมขยันขยันเปลี่ยนชุดทุกวัน
หนูว่าไง
ร้องเพลงกี่หอยให้ฟังหน่อย
คิด คิดมัมยังไม่ได้ทำเอกสารวางบิลเลยอ่ะ คิดไม่ได้เงินแน่เลยอ่ะ
อะไรอะ
<laughs> มัมไม่มีเวลาเลย <laughs> ทำไงดีวะ
งานไหนเนี่ย
อะไรนะ
งานไหน
ทั้งสามงานเลยคิด
ทำจริง
เอามาตามอยู่เนี่ย ปวดคอแล้วเนี่ย
มามแล้วอีงานนั้นอะที่ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วอะยังไม่ได้อีกเหรอ
จ๋า
นานมาก
ได้ได้ก็เนี่ยทำรอเอกสารวางบิลนั่นแหละเขามาตาม
อืม
น่าจะได้น่าจะอาทิตย์หน้านั่นแหละ
โอเด้เพื่อนเอ่ยเพื่อน
ทวงเงินกูเก่งจัง
เฮ้ย
ยังไม่ได้ทวงเลยที่ครั้งแรก
เออเมื่อกี้เพิ่งทวงอยู่หยก หงุดหงิดแล้วนะ
พี่แต๊กร้องจี่หอยให้ฟังหน่อย
หงุดหงิดแล้วนะไม่คุยด้วยแล้วนะ
เฮ้ยงง
พี่แต๊กหนูอยากฟังพี่แต๊กร้องจี่หอย
แล้วทำไอ้นั่นที่ให้ทำยัง
หนูเพิ่งถึงบ้านเอง
โดนมือ
เคส คิดบอกมาว่าคิดจะทำไง
หนูบอกว่าหนูถึงบ้านแล้วหนูทำ
แล้วคิดถึงกี่โมง
หนูเพิ่งถึงเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้อะไรคิดอยู่มาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
ไม่จริงอ่ะเพิ่งหนู10 กว่านาที
โกหกอื้อหือ
พูดจริงหนูเพิ่งเข้ามาตอนประมาณตี 1
ตีหนึ่งอะไร จิงเก้
จริง
จิงกี้มันเข้ามาตอนตีหนึ่งหรือเปล่า
สมาร์ทเข้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ใช่ตีหนึ่ง
ไหนบอก10 นาที
สมาร์ทเข้ามาตั้งแต่5 ทุ่มแล้วพี่แต๊ก
ๆอ้าวตีหนึ่ง
นั่นไง
อ้าว อิง
ไม่ใช่อันนั้นสมาร์ทยังอยู่ในรถไง
แล้วทำไมหนูกลับดึกขนาดเนี้ยหนูไปตั้งแต่กี่โมง
ไปถึงนู่น2 ทุ่มกว่า
กลับดึกเชียว
กลับดึก และลึกในซอยเปียก
อืมไม่รัก
โดดเดียว
ไม่รักกลัวสงวนตัวเลย
หา
เบื้องหลังงานคิวเบื้องหลังงานคิวเหรอ ก็คือไม่มีอะไรมากคือตอนแรกอะลูกค้า
ก็
อ๋อตอนนั้นติดค้างอยู่ว่าเราจะเล่าใช่ไหมเออเล่าเลยก็ได้ก็คือตอนนั้นน่ะเหมือนลูกค้าจิ้มคือลูกค้ากับสมาร์ททำงานกันมาหลายรอบแล้วค่ะคือเหมือนแบบเขาก็แบบเอ็นดูน้องก็ส่งของให้น้องเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนั้นเขาก็บอกว่าเอออยากให้แดนสักคนนึงเอาใครดีระหว่างคนนี้กับ น้อง น้องน้องเพชร เออน้องเพชร
ที่คู่กับหนูใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่ แล้วสุดท้ายลูกค้าก็ไปเช็คมาเขาบอกว่าเออเขาอยากเลือกน้องเพชรรู้สึกว่าสองคนนี้อยู่นะด้วยกันน่ารักดี ก็เท่านั้น
น้องเพชร
น้องเพชรน้องเพชร
คือ
น้องเพชร
ใช่ เราก็เอออยู่ด้วยกันแล้วสองคนน่ารักดีตอนแรกรูปมาเป็นเหมือนแบบ รูปมาแบบประหนึ่งแบบอื้อหือ <laughs> รูป reference มาตอนแรกว่าอืมน่ารักนะคะ
ก็คืออย่างนั้นนะคือพยายามถ่ายแล้วแต่ไม่ได้
น่ารักดีค่ะ อืมน้องเพชรน้องเพชรจรัส ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบเขาก็เออแบบโอ้ยน้องน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือเอาจริงๆงานคิวอะฟลุกด้วยนะฟลุกมากเพราะว่าคิว เหมือนจังหวะดีอะมาจ้างพอดีในช่วงที่แบบว่ากำลังจะประ เนาะนอกจากก่อนประกาศผลนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยแล้วน้องเพชรก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นจังหวะที่ดี
อืม
อืมน้องเพชรน้องเพชร เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราพูดถึงใครเราเรียกน้องเพชรไปก่อน
จริง
เพื่อนเขามาฟังอยู่ด้วยนะ
เหรอ ก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นแต่เดี๋ยว
ใช่
มีสาย
ลูกค้าจะมาคุยแคมเปญหน้าอีกด้วย
บอก
แคมเปญหน้านี่ ยังต้องถ่ายด้วยกันปะ
ก็น่าจะต้องถ่ายด้วยกันนะเพราะสถามมาสองคน
จะได้ถ่ายด้วยกันเหรอ
อืมแต่มันว่ามันจะไม่รับมันขี้เกียจช่วงนี้จะไม่รับงานเพราะขี้เกียจ
อ้าวแรงจัง
อืม ลำไย
รับก่อนมัมไม่เป็นไรเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยจัดการ
ลำไยลำไม่ใช่ลำไยไม่ใช่ลำไยน้องเพชรลำไยมึงอะค่ะ
อย่ารู้แล้วเรื่องหนูค่อยว่ากัน
<laughs> นิสัยไม่ดีไม่ยอมทำสักที
หาเรื่องนี้มันบอกแล้วว่ามันแป๊บเดียว
ก็ได้แหละแล้วถ้าพรุ่งนี้นะไม่มีเวลาแล้วไม่ทำนะ
หาพรุ่งนี้หนูนั่ง
เร็วเดี๋ยวมัมจะไม่ว่างแล้ว
ได
มัม้ มัมมีงานทุกวันเลยคิด อ่ะ2 อาทิตย์หน้านี่คือหายไปทุกวันเลยนะบอกเลย16 17 18 19 20 21 22 23 24มัมหายทุกวันเลย ไม่น่าว่างเลย
ไม่ ก็ที่ไปถ่ายอีกงานหนึ่งที่วันที่10กว่าก็เดี๋ยวหนูไปกับอีกเนี่ย
อ่า ได้สิ เขาคงงงอะว่ากูยุ่งอะไรขนาดนั้นเอ่ย ทำงานเป็นขายตรงค่ะก็เลยยุ่งนิดนึง บอสลงสติ
พี่แต่เขาบอกว่า ฝากแคมเปญหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวหาของมาเส้นถ้าอยากเส้นมัมก็ต้องเส้นด้วยเครื่องอบ
อะไรคะ <laughs> น้ำอยากได้เตาอบ
เปิดโดเนทเลยค่ะ
มัมอยากได้ซีลีน มัมอยากได้ซีลีนด้วยน้องมาร์ทวันเกิดนะซีลีนหนึ่งใบ
งั้นหนูต้องมีงานเดือนละทุกวันแล้วแหละ
หยุดซื้อของก่อนค่ะ
พาหนูไม่ได้ซื้ออะไรเลย
บอสมาฟังด้วย
พิงกี้ พิงกี้มันบอกว่ามันไม่ได้ซื้ออะไรเลย
จริง
พิงกี้ พิงกี้
<laughs>
ใคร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 เรียกใคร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 
มันบอกว่ามันไม่ได้ซื้อของอะไรเลย
ไม่เชื่อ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 กับหัวตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุด
เอ้า งง
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เห็นไหมไม่มีใครเชื่อหนูหรอก
หนูไม่ได้ซื้ออะไรเลยหนูเก็บเงิน
เราเชื่อเราเชื่อสมาร์ทเราเชื่อ
ทำอะไร เก็บเงินทำอะไรเอ่ย
เออนั่นดีเก็บเงินก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมก็ใช้ไปดิ
จริงจริงจริงเราเห็นด้วยเลยเพื่อนรัก
เก็บเงินทำอะไรเอ่ย
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้หนูมีงาน
เรื่องอะไรกับอะไร เออไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะ
ใช่มาเพราะว่าเรามีงานพรุ่งนี้
ปวดคอปวดเข่า
บายบายมัมไปเลยปะ
บายบาย มันไปพร้อมหนูอะ
<coughs> โอเคบายบายทุกคน
มาแล้วเพื่อนจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
พิงกี้เป็นไรอ่ะ
งั้นเราก็ต้องไปพร้อมเขาสิ
พอ
เออ
อิง
ที่
เป็น
กี้
หายไปก็คือ
บ้า
เป็นไรเอ่ย
ไปอุ่นข้าว โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิสคิสบุดา
เลิกแค่นี้สวัสดีโอ้ยกดออกไม่ได้อ่ะ
บายบาย
ระเบิดสเปซเด้
กดออกไม่ได้
แน่จริงก็ระเบิดสเปซดิ
กด เปิดกดออกไม่ได้
บายบายจ้า ทุกคนได้ยินไหมบายบาย
บ๊ายบายสมาร์ท
บายบายครับสวัสดีครับทุกคน
จ้า
บ๊ายบายค่ะพี่แตกออกได้ยังอ่ะ
ปิดเลยไหมอีกี้ปิดแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะแอร์บ๊ายบายค่ะอิงกี้
ปิดไป บ๊ายบาย